จากการระบาดของโรคไข้หวัดนกในหลายประเทศทั่วโลกจนมีความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสจะกลายพันธุ์นำไปสู่การแพร่ระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่ในคนและปัญหาที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่ได้จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดใหญ่ตั้งแต่ระดับโลกภูมิภาคและประเทศเพื่อป้องกันและบรรเทาความสูญเสียที่เกิดขึ้น กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักที่จะสนับสนุนให้ประเทศไทยได้เตรียมความพร้อมสำหรับการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่โดยได้กำหนดแผนการเตรียมความพร้อมไว้ 4 ระดับดังนี้ 1. ระดับจังหวัด 2. ระดับกรม 3. ระดับกระทรวงสาธารณสุข และ 4 ระดับประเทศ สำหรับระดับจังหวัดได้เตรียมความพร้อมโดยการฝึกซ้อมแผนชนิดบนโต๊ะ Tabletop Exercise ตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา โดยเริ่มมีการนำร่องฝึกซ้อมที่จังหวัดราชบุรี นครนายก และเพชรบุรี รูปแบบเป็นการประชุมแบ่งกลุ่ม 6 กลุ่มย่อย ตามยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ปัญหาการระบาดใหญ่ของไข้หวัดใหญ่ พุทธศักราช 2548 ถึง 2550 โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มเฝ้าระวังโรค กลุ่มเตรียมเวชภัณฑ์ กลุ่มเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ กลุ่มเตรียมความพร้อมด้านชุมชน กลุ่มประชาสัมพันธ์ และกลุ่มบูรณาการ จากนั้นผู้เข้าร่วมการฝึกร่วมทำแบบฝึกหัดสถานการณ์สมมุติการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่โดยร่วมกันหาคำตอบและแนวทางแก้ไขปัญหาใช้เวลาการฝึกซ้อม 3 วันจนขณะนี้ได้ทำการฝึกซ้อมไปแล้วกว่า 60 จังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานคร สำหรับหน่วยงานระดับกรมสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มการซ้อมแผนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2549 โดยกรมการแพทย์ จากนั้นกรมต่างๆได้ทยอยฝึกซ้อมเป็นลำดับต่อมา รูปแบบหลักของการฝึกซ้อมเป็นการอภิปรายรวมเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์สมมุติการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่ ทั้งนี้ติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานส่วนภูมิภาคด้วยระบบ teleconference โทรศัพท์ และโทรสาร จากนั้นผู้เข้าร่วมการฝึกร่วมกันตอบคำถามและบันทึกคำตอบในแบบรายงานกิจกรรมจนขณะนี้กรมต่างๆได้นำผลไปปรับปรุงให้มีศักยภาพมากขึ้นต่อไป สำหรับกระทรวงสาธารณสุขได้มีการซ้อมแผนสำหรับการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2550 โดยมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ปราชญ์บุญยวงศ์วิโรจน์เป็นประธานในการซ้อม ใช้ชื่อปฏิบัติการซ้อมครั้งนี้ว่าปฏิบัติการไข้หวัดใหญ่ 50 หรือฟลู 07 โดยเน้นหลักในด้านการสั่งการประสานงานและติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ปฏิบัติการไข้หวัดใหญ่ 50 นี้เป็นการซ้อมชนิดบนโต๊ะ Tabletop Exercise โดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนกลางร่วมกันอภิปรายณห้องประชุมตึกสำนักงานปลัดกระทรวงและอาจติดต่อประสานกับกรมต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขโดยระบบโทรศัพท์ โทรสาร ในขณะที่ส่วนภูมิภาค 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี สมุทรปราการ นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ร่วมทำการฝึกซ้อมณที่ตั้งและติดต่อกับส่วนกลางด้วยระบบสื่อสาร teleconference โทรศัพท์และโทรสาร มีการอภิปรายเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์สมมุติการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่โดยมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการซ้อมเริ่มถามคำถามและสั่งการ จากนั้นผู้เข้าร่วมการฝึกร่วมกันตอบคำถามและบันทึกคำตอบในแบบรายงานกิจกรรม ในช่วงเวลาเดียวกันคณะผู้จัดการซ้อมจะส่งข้อมูลด้วยโทรศัพท์และโทรสารควบคู่กันไป อาทิ การเริ่มซ้อม การแจ้งสถานะการซ้อมและการแจ้งสิ้นสุดการซ้อม หลังจากจบการซ้อมได้มีการสรุปและอภิปรายผลโดยคณะประเมินผลและคณะที่ปรึกษาเป็นการสิ้นสุดการปฏิบัติการไข้หวัดใหญ่ 50 และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสมในภาพรวมของประเทศกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นกระทรวงหลักที่รับผิดชอบด้านการป้องกันและควบคุมโรคจะทำหน้าที่ประสานและสนับสนุนให้เกิดการซ้อมระดับประเทศซึ่งคาดหวังว่าผลจากการซ้อมดังกล่าวจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถป้องกันและตอบสนองกับการระบาดใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตของประชาชนรวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในสังคมอีกด้วย